สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ วันนี้เราก็จะไปขายตามงานเช่นเคยค่ะ เพราะว่าวันนี้ตลาดของเราตลาดเล็กๆเนาะ วันนี้เราเตรียมของยังไม่เสร็จหรอกค่ะ แต่เรามารับชมบรรยากาศข้างบ้านเราต้นไม้ที่ถูกฝนแล้ว เขาจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงมั่ง แต่เวลาที่เราไปขายที่อื่นนะฝนตกแรงฟ้าร้อง แต่มาที่บ้านฟ้าตกปล่อยๆดินลายๆนิดนึงนะเพื่อนๆ แต่ก็พอได้ความชุ่มชื้นของต้นไม้มั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าต้นไม้ของเราเริ่มสวยหรือยัง นี่ก็เป็นทุเรียนเนาะเพื่อนๆนี่ วันนี้เรารดน้ำไปนิดนึงเนาะเพราะว่าดูเหมือนเขาจะดินยังชุ่มๆอยู่เนาะ ต้นนี้ก็ยังไม่สูงสักทีเนาะ เหมือนเขาจะแย่งกันแซงกันขึ้นเป็นกิ่งกระโดงเนาะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าเนี่ยเวลาเขาแตกแทงยอดขึ้นมาเขายังไม่เป็นช่วงยาวอะ่ะ ยังเป็นช่วงสั้นๆอยู่ แต่ตินี่ต้นนี้เนี่ยที่เขาแทงยอดขึ้นมาที่หลังเนาะตัวนี้ นี่ รู้สึกว่าเขาจะ เนี่ยเว้นช่วงห่างอยู่นะเพื่อนๆตัวนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นกิ่งกระโดงได้แล้วแหละ แต่กิ่งข้างหลังนี่ก็น่าเสียดายนะเพราะว่าเขาขึ้นมาตั้งแต่ที่แรก เราก็ไม่น่าจะตัดทิ้งนะเพื่อนๆ เอาไว้อย่างนี้แหละ เราแค่ทดลองปลูกเนาะเราไม่ได้ทำเป็นพืชเศรษฐกิจ ไม่ได้มีสวนใหญ่เราแค่ปลูกไว้ดูเล่นๆ เพราะว่าแถวบ้านเขาปลูกไม่ค่อยได้กันเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็น่าจะแยกออกไปเองเนาะ เนี่ยถ้ายังไงเราก็รอดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงแต่กิ่งตรงนี้เขาน่าจะแย่งขึ้นมาได้แล้วนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเขาแตกแทงยอดแค่สองช่วงนะเนี่ยช่วงที่สองเขาจะขึ้นมายาวอย่างนี้เลยเพื่อนๆ บรรยากาศต้นนู้นก็ถือว่าใหญ่นะเพื่อนๆ เนี่ยต้นนู้น บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ ช่วงนี้หญ้าขึ้นเยอะ อันนี้ต้นมะนาวของเรา มะนาวปีนี้น่าจะเป็นดอกมีออกผลเนาะ แต่ก่อนนี้เราก็ปลูกต้นหนึ่งแต่แมลงเขาเหมือนหนอนชอนไชอยู่ตรงลำต้นเขานะ มีลูกทีละสองสามลูกแล้วก็ไม่เนี่ยแหละแห้งตายไปเลย อันนี้ก็เป็นมะนาวลูกเล็กๆ มะนาวบ้านเพื่อนๆ ปลูกมา2 ปีกว่าแล้วทุเรียนก็2 ปีกว่าแล้วรากเขาน่าจะเดินแล้วแหละ เนี่ยต้นตะไคร้ของเรา เวลาไม่มีก็ ทำกับข้าวต้องไปขอเพื่อนบ้านนะเวลากลางคืน <laughs> แต่เวลาปลูกเองนี่ ไม่ได้ใช้เลยบางทีไม่ได้ซื้อมาจากตลาดอย่างเงี้ยมืดค่ำ อันนี้ก็เป็นต้นมังคุดนะเพื่อนๆก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ เนี่ยหญ้าขึ้นหมดแล้วนะเพื่อนๆ ต้นยางต้นนี้ก็ปีกว่าๆจะเข้า2 ปีนะเพื่อนๆในต้นนี้สูงมากไม่รู้จะตัดทิ้งหรือว่าจะ เก็บเขาไว้นะเพราะว่าเขาใกล้บ้านเกินไปอันนี้ต้นประดู่ ประดู่ของเรานี่ก็ เฟื้อยลงมาข้างล่างนะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มากแล้วบางทีเฟื้อยลงมาถึงดินแล้วก็ตัดทิ้ง อันนี้เป็นแหนแดงก็ยังไม่สวยเพื่อนก็ ฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของเราอันนี้ก็ไม่ว่างค่ะแวบๆแค่นี้ก็พอแล้วแหละ สวัสดีค่ะ